สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมตี๋ล่าผีช่อง YouTube อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เป็น อี พี ที่สองกับ location บนเขานะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาสำรวจบ้านร้างบนเขาอีกหลังหนึ่งนะครับผมอยู่ห่างกันโคตรไกลเลยผมเดินมานะฮะจาก อี พี ที่แล้วที่ผมเดินไปสำรวจกับพี่ปอนะครับผม แต่รอบนี้ผมจะให้พี่ปอไปรออยู่ที่รถนะครับแต่ผมจะเดินเข้ามาคนเดียวนะครับผม ผมจะพาทุกคนไปพิสูจน์ลุยเดี่ยวแบบหลอนกับผมตี๋ล่าผีนะครับผมเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปกันแบบเรียวๆเลยนะพี่ๆ บ้านหลังนี้ไม่ทราบประวัตินะครับแต่ร้างมานานแล้วนะทุกคน อาจจะมีเจ้าที่เจ้าทางบนเขานะครับผมที่ยังคงปกปักรักษาที่นี่นะทุกคนนะ ทำไมไฟผมไม่มัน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 ไม่สว่างเลยวะ เสียงเหมือนเปรตมากเลยทุกคน เสียงวีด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  สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ นี่ผมอาจจะไม่ท้าอะไรมากมายทุกคนนะเพราะมันก็หลอนอยู่แล้วนะ เฮ้ย คนมันมีเสียงคนแก่ เจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่าครับผมมาดีไม่ได้มาร้ายนะ อุ้ย ทุกคน ห้อง บ้านน่ากลัวมาก บนเขานี้นะผมบอกเลยว่ามีหลายสถานที่เลยนะทุกคนนะ แล้ว ประวัติมีทุกที่นะครับ บางที่ก็ ประวัติน่ากลัวเลยโอ้โห โอ้โห โอ้ยทุกคน ผมขนลุกสู้เลยอ่ะอุ้ย มีเสียงทุกคน เฮ้ยเฮียผ่านอุ้ยขนลุกทุกคน เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับ อุ้ย คน มันมีเสียงผู้หญิงอะ สวัสดี เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย อะไรอะติดโอ่งเหรอ โอเคนะทุกคน ตอนนี้เหมือนมีเสียงนะทุกคนนะ ผมไม่รู้ว่าเสียงอะไร แต่มันมีพาน เนี่ยทุกคน อุ้ย เฮ้ย ใครอะ มันไม่มีใครนะทุกคนนะ คนไม่มีนะครับที่นี่นะ ผมบอกไว้ก่อน เสียงใครวะ โอ้ยมีพานด้วยนี่แหละทุกคน เขาเป็นพานเก่าๆ มีจอมปลวกด้วยนะ ที่นี่น่าจะมีวิญญาณสามภเวสี หรืออาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะทุกคนนะ ประวัติที่นี่นะผมบอกเลยว่าผมไม่รู้นะทุกคน แต่โห ทุกคนครับ นี่มันอะไรกันนี่ เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวจริงๆอ่ะ มันที่อะไรอ่ะ อุ้ย เสียงใครครับ เฮ้ย ผมต้องประหยัดไฟนิดนึงนะพี่ๆนะ หูทุกคน อันนี้พีคจริงทุกคนพีคพีคมาก ดูดิ อันนี้น่าจะเป็นที่ใส่ตาลปัตรพระหรือเปล่านะ เฮ้ย หรือว่าที่นี่มันเป็นกุฏิร้างวะ อันนี้ผมไม่ทราบประวัติจริงๆนะพี่ๆนะ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูข้างบน ขออนุญาตนะครับ เฮ้ย ใครครับ ใครเอ่ย เฮ้ย ตรงนั้นเป็นแสงไฟทางนะทุกคนนะ เป็นแสงไฟทางนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบน ดูจุดนี้นะครับผม ขออนุญาตนะ ขออนุญาตเหยียบนะจ๊ะ เฮ้ย ทุกคนครับมันมีเสียงอ่ะ โอ้ย จริงๆด้วยทุกคน มันเป็นที่ใส่ตาลปัตรพระนะ เฮ้ย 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 ไม่ใช่เสียงแมงไม่ได้เสียงแมลง เสียงอะไรไม่รู้ทุกคน อุ้ยขนลุกว่ะ เนี่ยทุกคน โอ้ หนึ่งศูนย์นะทุกคนนะหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์นะเลขนะอ่า หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หมดเลยนะครับผม ผมเจอเลขเด็ดนะครับหนึ่งศูนย์นะทุกคนนะ หนึ่งศูนย์สามเจ็ด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะขออนุญาตจับนะครับ เสียงอะไรมันปุ๊บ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  ทุกคนครับ เฮ้ย อุ้ยขนลุกขนลุกสู้เลย ผมว่าน่าจะเป็นกุฏิหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจทุกคน เพราะมันเหมือนเอ้ยไม่ได้เหมือนดิมันมี มันมีที่ใส่ ตาลปัตรพระนะ นี่มีทางลงด้วยอ่ะผมลงไปดูข้างล่างนะครับทุกคน เสียงอะไรมันปึ๊บ ข้างล่างมีอะไรไหมครับ ไม่มีอะไรนะทุกคนมีแต่ป่านะครับ เนี่ยฮะ เฮ้ย ทุกคนครับ พานมันอยู่ มัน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 ตั้งไม่ใช่เหรอตอนผม ดูอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อ่าถ้าเป็น วิญญาณหลวงพี่นะ เพราะผมไม่แน่ใจว่าเป็นกุฏิพระหรือเปล่านะทุกคนมันมีไอ้นี่ไง ผมก็อาจจะเดาไปว่าเป็นวิญญาณ หลวงพี่แล้วกัน นะครับ เชี่ยมันมาได้ไงอ่ะมันอยู่ห้องห้องไหนวะห้องนี้แหละ นี่นี่มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ผมจำได้ว่าประตูมันเปิดนะ เฮ้ย เสียงใครอะทุกคน ตอนนี้ผมได้ยินเสียง ผู้ชายแก่ กับผู้หญิงแก่นะ เฮ้ย เฮีย โอเคนะที่ไม่มีอะไรแล้วนะคนเดี๋ยวผมจะเดิน ไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับผมวันนี้อาจจะถ่ายเยอะหน่อยนะครับผม เพราะมาต่างจังหวัดทั้งทีก็ต้องถ่ายเก็บไว้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอออกนอกจากนอกพื้นที่ก่อนนะ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ ทุกคนครับ ประตูมันเปิด เมื่อกี้มันปิด แต่ตอนนี้มันเปิด เสียง ผมขอออกจากนอกพื้นที่ก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้ว น่ากลัวจริงพี่ปอ เฮ้ย โอเคโอเคเดี๋ยวผมออกขอออกก่อนนะขอออกก่อน โอเคครับวันนี้ บอกเลยว่าน่ากลัวจริงนะครับผมกับ location ต่างจังหวัดนะครับ ขอบคุณพี่ปอนะครับราตรีสิบสามนะครับผมที่มาเป็นเพื่อนในวันนี้นะครับ แล้วก็ ให้มาถ่ายกับ location หลอนๆอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมมากับพี่ปอสองคนนะครับผมแต่ ผมให้พี่ปอไปรออยู่ที่รถนะครับเพราะสไตล์ผม เพราะสไตล์ผม เป็นสไตล์เดินเดี่ยวนะทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนที่ เฮ้ย แรงจริงทุกคน ผมไม่รู้ว่าที่นี่เป็นกุฏิพระหรือเปล่านะ แต่มันมี หลวงพี่เจ็บคอเหรอ เอายาอมไหมหลวงพี่ ผมขอโทษครับหลวงพี่ผมขอโทษ โอเคทุกคนผมขอออกจากพื้นที่ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ